ร้องอีโบอาเล็กถูกรดน้ำสังด้วยสิ่งนี้ทำกรี๊ดทั้งรายการคลิป รวมตัวกันครวบเก๊งเมื่อไหร่บอกเลยว่ามีแต่เรื่องฮาฮาเกรียนเกรียนมาแกล้งกันเป็นประจำสำหรับ เก๊งคนดีที่ไหนที่ประกอบไปด้วยสมาชิกพระเอกแถวหน้าอย่างบอยปกรณ์ เจมส์จิรายุ อาเล็กธีรเดช เป๊กเปรมณัชและเกรทวรินทร์รวมตัวทำคอนเทนต์ฮาฮาลง YouTube ให้แฟนคลับได้รับชม และในตอนนี้คลิปที่ทำมาถึง EP 15.2 แล้วและชื่อคลิปในตอนนี้คือพิธีมงคลรดน้ำถัง พิสูจน์รักพิสูจน์ร้ายแต่ละคู่ต้องมาทำภารกิจวิวาวาวุ่น คู่บ่าวสาวต้องเลือกน้ำในถังซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรอยู่ในนั้นบ้าง บ่าวสาวห้ามเอามือออกระหว่างรดน้ำ หากคู่ไหนทำได้คว้าไปเลย10 คะแนน ซึ่งคู่ที่ชวนกรี๊ดที่สุดคงจะหนีไม่พ้นคู่ของโบอาเล็กเลือกถังที่มีชื่อว่าของมงคล 999 เปิดถังออกมาทุกคนถึงกับร้องโห งานนี้โบได้เผยว่าถ้าพี่อาเล็กไม่ไหวอะโบสองถังคนเดียวเลยก็ได้ ซึ่งโบเองก็กลัวหนอน ฝั่งอาเล็กได้เผยว่าถ้าไม่ไหวดึงมือออก อันนี้พูดจริงๆเลยนะ ถ้าหนูไม่ไหว หนูชักมือไม่ต้องสนคะแนน เพราะว่าพี่เป็นห่วงหนูมากกว่าคะแนน